สวัสดีครับ คราวนี้เป็นเรื่องการทำข้อสอบลงไปในเอกสาร Word ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าแล้วเราจะดึงเอกสาร Word ลงไปใน Google ได้ยังไง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ทีละข้อนะครับ อันนี้คือที่ลองพิมพ์มาให้แล้วนะครับอ่านี้มาดูตรงนี้นะครับ ทริคของการทำข้อสอบลงไปในเอกสาร Word นะครับ ก็คือว่าเวลาเราพิมพ์ข้อที่เป็นโจทย์เนี่ยไม่ต้องใส่เลขข้อนะครับ ส่วนตัวเลือกก็ไม่ต้องใส่เป็นหัวไอ้กขคงจชชยหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ต้องใส่ทั้งสิ้นนะครับเราพิมพ์แค่โจทย์กับตัวเลือกนะครับ คราวนี้เรามาคลุมตรงตัวเลือก แล้วก็จิ้มจิ้มปุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปเลือกเป็นลูกศรไปเลยไม่ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องเลยนะครับ จิ้มเฉพาะไอ้กลมๆดำๆนี่เฉยๆนะครับอ่าโอเคเนาะทุกข้อก็มาแล้วนะครับ ถ้ากลัวว่าตัวเองจะลืมว่าเฉลยคืออะไรเราทำใส่สีไปก่อนก็ได้ครับ ในที่นี้ก็ใส่ให้เป็นตัวเลือกที่หนึ่งให้หมดนะครับ เพราะเดี๋ยวเราค่อยไปสลับตอนใส่ใน Google Form ก็ได้นะครับอ่าใส่ตัวเลือกที่หนึ่งให้หมดนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่งอ่าใส่สีลงไปก่อนนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ กดเซฟนะครับ ในที่นี้เราตั้งชื่อไฟล์ว่าทดสอบ ซึ่งเซฟเอาไว้บนเดสก์ท็อปนะครับ คราวนี้กลับมาที่ Google Drive นะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้เนาะ เครื่องหมายบวกนะครับ ที่เขียนว่าใหม่นะครับ บวก แล้วก็มาเลือกคำว่าอัปโหลดไฟล์นะครับ เพราะเราพิมพ์เป็นไฟล์ Word เนาะ อัปโหลดไฟล์เนาะ แล้วก็มาที่คำว่า Desktop นะครับ Desktop แล้วก็เลื่อนลงไป โอเค เจอแล้วครับ กดทดสอบนะครับ กด Open ครับผม เอาละ ระบบก็กำลังดึงเข้ามานะครับ อ่า ดึงเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อดึงเข้ามาแล้ว กดเปิดด้วยนะครับ เปิดด้วย Google เอกสารนะครับ อ่า ว่าเปิดยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวา เนาะ คลิกขวานะครับ มันก็จะขึ้นมา เปิดด้วย Google เอกสารนะครับ อ่า คราวนี้เปิดแล้วนะครับ กำลังเปิดรอแป๊บนึงนะครับ ถ้าเต็มระบบ ห้าสิบ ข้อเนี่ย ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับ รอแป๊บนึง อย่าลืมนะครับว่าการดึงเนี่ย มันดึงได้แค่ ห้าสิบ ข้อนะครับ เนาะ ดึงได้แค่ ห้าสิบ ข้อ ส่วน choice จะมีกี่ choice ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมี สี่ choice นะครับ จะเป็น ห้า choice หก choice เจ็ด choice แปด choice ต่อข้อได้หมดเลยครับ แต่ละข้อก็ไม่จำเป็นจะต้องมีจำนวน choice เท่ากันด้วยนะครับ ให้สังเกตนะครับว่าเมื่อเราแขวนขึ้น Google เอกสารแล้วมันจะเป็นไฟล์ docx เนาะ ให้มากดอันนี้นะครับ กดคำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็กดบันทึกเป็น Google เอกสารนะครับ กดครับ อ่า มันก็มีหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับหน้าต่างนี้ปิดเลยก็ได้หน้าต่างเดิมเนาะ ปิดนะครับ อ่า รอหน้าต่างใหม่นะครับ ให้สังเกตว่าหลังคำว่าทดสอบมันไม่มีนามสกุลของไฟล์ว่าเป็น docx แล้วนะครับ ไม่มีแล้ว โอเค ดูซิมาครบทุกข้อใช่ไหม โอเค มาครบทุกข้อนะครับ คราวนี้เรามาที่คำว่าส่วนเสริมนะครับ ส่วนเสริม ถ้าของใครที่เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะครับคำว่าตรงส่วนเสริมที่เขียนว่า Form Builder for Docs ยังไม่มีนะครับ ให้เรามาดาวน์โหลดส่วนเสริม พอดาวน์โหลดเนี่ยให้เราคีย์ชื่อนี้นะครับ Form Builder for Docs นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จเนี่ย พอเรากดส่วนเสริมก็จะมี Form Builder for Docs ขึ้นมาให้เราใช้นะครับ แล้วเราไปกดที่คำว่า Start นะครับ ย้ำนะครับ มากดที่คำว่าส่วนเสริมนะครับ Form Builder for Doc นะครับ แล้วก็กด Start นะครับ โอเค มันจะให้เราเลือกนะครับระหว่าง Full Document ก็คือเอาทุกข้อไหม หรือว่าจะ Select Content คือจะเลือกแค่บางข้อ เราเอาทุกข้อครับผมกด Get นะครับ หลังจากกด Get แล้วให้สังเกตนะครับว่าก็จะมาเนาะ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก โอเคนะครับ เรามาครบ หก ข้อนะครับ กดคำว่า create นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แบบทดสอบ T E R test สมมุตินะ T E S T โอเคครับ กดเครื่องหมายกาถูกนะครับ ก็คือว่าเอาชื่อนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดที่คำว่า import select นะครับ เอาละ import successfully นะครับ แปลว่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ มากดดูซิมาแล้วจริงหรือเปล่านะครับ โอเค นี่ไงครับ แบบทดสอบ test นะครับ ที่เราดึงมาเมื่อกี้นะครับ คราวนี้ก็ใช้วิธีดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดด้วย Google Form ก็ได้นะครับเนาะคลิกขวาก็ได้นะครับ หรือจะดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆก็คือดับเบิลคลิกนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับอ่าหน้าจอนี้ปิดได้เลยนะครับ โอเค คราวนี้เรามากดปุ่มคำว่าตั้งค่านะครับ นักศึกษาจะต้องแจ้งอีเมลนะครับ แต่ละอีเมลจำกัดให้ตอบเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ นักศึกษาเราไม่ให้แก้ไขไม่ให้ดูแผนภูมิตอบกลับเนาะ เอ่อให้แสดงแถบความคืบหน้าให้นักศึกษาด้วย แล้วก็สับเปลี่ยนลำดับของคำถามด้วยนะครับ ใส่ข้อความให้นักศึกษาสักหน่อยนะครับ ไปที่คำว่าแบบทดสอบนะครับ กดให้เป็นคำว่าแบบทดสอบนะครับ เราไม่ต้องการให้เด็กรู้คะแนนทันที มาจิ้มคำว่าภายหลังนะครับ ให้เด็กรู้คำตอบที่ผิดไหมไม่ต้องการติ๊กออก ให้รู้คำตอบที่ถูกต้องไหมไม่ต้องการติ๊กออก ต้องการให้เด็กรู้ค่าคะแนนไหมไม่ต้องการติ๊กออกครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็กดคำว่าบันทึกครับ โอเค คราวนี้มาตรงหัวนี้นะครับ แบบทดสอบเทสนี่เนาะ เราต้องการให้เด็กใส่ชื่อใส่อะไรลงมาใช่ไหมครับ กดเพิ่มคำถามนะครับ เอาละ เราก็มาดูที่รายชื่อนะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้เด็กกลุ่มนี้นะครับ ห้าสิบ คนก๊อป นะครับ มาตรงตัวเลือกนะครับ กด คอนโทรล วี ครับ เพื่อวางนะครับ คราวนี้เวลานักศึกษาเข้ามาเนี่ย นักศึกษาจะได้ต้องเลือกเฉพาะชื่อตัวเอง กดคำว่าจำเป็นด้วยนะครับ เพื่อย้ำว่านักศึกษาต้องตอบนะ ไม่ตอบไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราใส่สักหน่อยนะครับ เลือก คลิกชื่อของตนเองเท่านั้นสมมุตินะครับ คราวนี้เราต้องการแบ่งส่วนนะครับ ระหว่างส่วนนี้ส่วนตรงนี้เนาะที่ให้เด็กติ๊กชื่อกับตัวข้อสอบนะครับ อ่า เรามาติ๊กเนาะ เอาเอาเมาส์มาวางแถวๆนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายสักหน่อยเนาะ แล้วก็กดแบ่ง part นะครับ เพิ่มส่วนนะครับ โอเคครับ มันก็จะแบ่งเป็นส่วนที่หนึ่งก็คือให้นักศึกษากรอกอีเมลกับเลือกชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาส่วนที่สองนะครับ อ่า เราตั้งสักหน่อยก็ได้นะครับ เลือกคำตอบที่ดีที่สุด นะครับ คราวนี้ทำไมมันเหลือแค่สอง มันเหลือมาแต่ม้ากะลิง เพราะว่าเมื่อกี้ลืมไปนะครับ ตอนทำว่าถ้าตัวเลือกซ้ำกันเนี่ย คือซ้ำกันหมายถึงว่าเรากดเหมือนกันหมดเนาะ ดังนั้นลิงสามครั้งมันเหมือนกันหมดไง ระบบของ Google Form จะตัดทิ้งครับ จะตัดที่มันเหมือนกันทิ้ง ดังนั้นก็จะเหลือแค่ม้ากะลิงเนาะ อ่า คราวนี้เราก็มาทำ เฉลยนะครับ คลิกที่ตัวข้อเนาะ คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดข้อเฉลยคำตอบนะครับ กดบวกคะแนนไปนะครับ แล้วก็ติ๊กข้อที่ถูกนะครับ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้น หลังจากนั้นก็กดคำว่าจำเป็น แล้วก็กดให้สลับลำดับของตัวเลือก ก็คือสองช้อยนี้จะสลับไปสลับมานะครับ อ่า มาดูข้อที่สองเหมือนกันนะครับ เฉลยคำตอบนะครับ กดเพิ่มคะแนนไปนะครับ ข้อใดไม่ใช่ม้าก็คือลิง อ่า กดเสร็จสิ้นครับ จำเป็น สลับลำดับนะครับ เดือนในมีสามสิบเอ็ดวัน เฉลยคำตอบนะครับ โอเค มกราคมครับ กดเสร็จสิ้นครับ จำเป็น อ่า ข้อต่อมานะครับ กุ๊กมีลูกกี่คนครับ อ่า กุ๊กมีลูกคนเดียวนะครับ อ่า เลือกไปนะครับ เสร็จสิ้น จำเป็น สลับลำดับของตัวเลือกนะครับ โทรทัศน์มีขนาดกี่นิ้วครับ เฉลยคำตอบนะครับ คะแนนครับ กี่นิ้วก็ได้ครับ เสร็จสิ้น จำเป็น สลับลำดับของตัวเลือกนะครับ ข้อใดเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดของชาตินะครับ เพิ่มคะแนนไปก่อนนะครับ ภาษานะครับ เสร็จสิ้น จำเป็น แล้วก็สลับลำดับของตัวเลือกนะครับ อ่ะ คราวนี้สมมุติว่า เราแบ่งส่วนเนาะ อ่ะ สมมติว่าส่วนนี้ชื่อส่วนว่าการฟังติ้งต่างนะครับ การฟัง แล้วคราวนี้เราต้องการใส่คลิปให้นักศึกษานะครับ ใส่คลิปลงไป สมมุติว่าคลิปที่เราต้องการจะให้เด็กดูหรือให้เด็กฟังเนาะอ่าเป็นคลิปนี้นะครับ มาคลิกขวานะครับ กด คัดลอกนะครับ กลับมาที่ Google Form นะครับ แล้วก็จิ้มตรงนี้นะครับ เพิ่มวิดีโอนะครับ จิ้มเข้าไปครับ เป็น ยู อาร์ แอล เลยก็ได้นะครับ กด Ctrl V ครับ ลงไป แล้วก็จิ้มคำว่าเลือกครับ อ่าก็จะมานะครับ ถ้าเราอยากใส่ชื่อวิดีโอให้เด็กค่ะ ก็มาก๊อปจากตรงนี้แหละเนาะ มาก๊อปเอานะครับ แล้วก็ไปวางให้นักศึกษาดูนะครับ อันนี้พอตอนนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เพิ่มจำนวนข้อนะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะว่าให้เราดูแถบสีฟ้าก่อนนะว่าแถบสีฟ้ามันขึ้นตรงไหนนะครับ เวลาเพิ่มมันจะเพิ่มเพิ่มในช่วงถัดไปจากที่มันมีแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับ กดบวกนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เป็นข้อ คราวนี้วิธีการดึงสมมติว่าเราต้องการดึงเพิ่มแค่ทีละข้อนะครับ อ่ะเมื่อกี้ที่ใส่ดำๆใช่ไหมเอาออกไปก่อน เนาะใส่ดำๆเนี่ยเอาออกไป จุดๆเอาออกไปก่อน อันนี้คือถ้าดึงทีละข้อนะไอ้จุดๆดำๆนี่เอาออกนะครับ แต่ถ้าดึงทั้งฉบับอ่ะจะต้องมีไอ้จุดดำๆนี่นะครับ โอเค กดย่อซะหน่อยนะครับ กลับมานะครับ สมมุติว่าเราต้องการดึง อันนี้ เรามาใส่นะครับ โทรทัศน์มีขนาดกี่นิ้ว สมมุตินะครับ เนาะทำแถบคลุมให้หมดเลยครับ ทั้งโจทย์ทั้งตัวเลือกนะครับ แล้วก็ลากมาไว้ที่คำว่าตัวเลือกนะครับ ลากมาไว้ที่ตัวเลือกนะเอาใหม่ลบก่อน อ่ากด Copy นะครับ ไว้ที่ตัวเลือกนะครับ ลบตัวเลือกก่อนเนาะ กด Ctrl V ครับ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะมากระจายเรียบร้อย ทีนี้เรามาคลิกตัวนี้นะครับ เนาะ เราคลิกวาง วางเมาส์ วาง cursor ตัวไหนก็ได้ในแถวนี้ แถวแถวนี้นะครับ พอมันมีแถบคลุมดำตรงโจทย์ของเรานะครับ เราก็ลากโจทย์เข้าไปไว้ที่คำว่าคำถามครับ ตรงนี้มีคำว่าตัวเลือกหนึ่งใช่ไหม เลื่อนเมาส์มาด้านขวาครับ จิ้มคำว่านำออกกดกากบาทครับ จึ๊กเข้าไปครับ เห็นไหม choice ก็จะเหลือแค่นี้ อันนี้ อ่า เฉลยคำตอบ ให้ตอบอะไร กี่นิ้วก็ได้ใช่ไหม กดเสร็จสิ้นครับ กดคำว่าจำเป็น แล้วก็กดสลับลำดับของตัวเลือกนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปกดบวกครับ อ่า คราวนี้ Copy แล้วนะครับ กด Ctrl C เนาะ หรือว่าจะไปคำว่าไฟล์แล้วกด Copy ก็ได้ครับ ได้หมดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ มาที่คำว่าตัวเลือกนะครับ Ctrl V นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ให้มันมีแถบคลุมนะครับ ลากขึ้นไป แล้วก็อย่าลืมนะครับ ลบก่อน กดคำว่าอ่าเดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้เฉลยใช่ไหมอ่าเฉลย เพิ่มคะแนนก่อนนะครับ กดตัวเลือกที่ถูกนะครับ กดเสร็จสิ้น กดจำเป็นนะครับ สลับลำดับของตัวเลือก เท่านี้เองครับ ไม่ได้ยากนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยถามได้นะครับ ขอบพระคุณครับ เราจะลองทำสำเนาของแบบทดสอบกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้ที่เขียนว่าตอเต่า อันนี้ย่อมาจากคำว่าต้นฉบับนะครับ เป็นไทยสื่อสารของสัปดาห์ที่ห้านะครับ เราก็ทำสำเนาเอาไว้สำหรับนักศึกษากลุ่มพฤหัสบ่ายเนาะ เราก็มาคลิกขวานะครับ ตรงตรงสำเนาที่มันโผล่ขึ้นมานี่เนาะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็คลิกคำว่าเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ พฤบ่าย โอเค จะได้รู้นะครับว่านี่คือของวันพฤหัสบ่ายนะครับ คราวนี้เราก็ดับเบิลคลิกนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปเอาชื่อของนักศึกษามานะครับ กลุ่มพฤหัสบ่าย ในที่นี้นะครับ เอ่อ เลขที่นะครับ ตั้งแต่เลขที่หนึ่งถึงเลขที่เก้าเนี่ย เราก็ไปตั้งให้มันเป็น ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า เนาะ โดยการมา format cell ก่อนนะครับ format cell เนาะ แล้วเราจะต้องเลือกเป็นคำว่า text นะครับ text นะครับ เพื่อว่าเวลาคีย์ว่า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม มันจะได้ยอมนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไม่คีย์นะครับ เอาเรามาดูตรงนี้เนาะ คีย์ว่า ศูนย์หนึ่ง เนาะ อ่า ศูนย์หนึ่ง อ่ะ ไม่เปลี่ยน โอเค ศูนย์หนึ่ง พอตบ enter ปุ๊บ มันจะเหลือแค่คำว่าหนึ่ง เหลือแค่เลขหนึ่งเนาะ อ่า คราวนี้เรียงไปนะครับ ศูนย์หนึ่ง อ่า ทั้งหมดมีเท่าไหร่นะครับ ห้องนี้ โอ้เยอะเหมือนกันเว้ย มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง คนนะครับ Copy นะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ตอนที่เด็กใส่ชื่อเนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ถ้าใช้แป้นก็กด Control V ก็ได้ครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ชื่อและเลขที่ก็จะมาทั้งหมดนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนของเด็กที่จะใส่เลขที่มั่วใส่อะไรมั่วนะครับ คือถ้าเป็นแบบนี้ไปก็ระวังแค่อย่างเดียวครับ คือระวังว่านักศึกษาจะจิ้มผิดไปจิ้มชื่อคนอื่นก็แค่นั้นแหละนะครับ อ่า คราวนี้การตั้งค่าให้เป็นข้อสอบนะครับ มาจิ้มตรงการตั้งค่านะครับ อ่า อันนี้กดเปิดนะครับ ให้การทำให้ทำเป็นแบบทดสอบนะครับ เราไม่ต้องการให้เด็กรู้คะแนนทันทีหลังจากส่งคำตอบเนาะ เราก็เอาออกนะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้แทนนะครับ เราต้องการให้นักศึกษารู้คำตอบที่ผิด รู้คำตอบที่ถูก หรือรู้ค่าคะแนนไหม ไม่เลยครับ เราเอาออกให้หมดนะครับ อ่า กลับขึ้นไปนะครับ เราต้องการให้แสดงแถบความคืบหน้า แล้วก็ต้องการให้สับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะครับ แล้วก็มีข้อความเนาะว่าถ้านักศึกษาส่งในเวลาเนี่ย ก็จะมีข้อความยืนยันนะครับ อย่างเช่น นักศึกษาทำแบบทดสอบครบถ้วนแล้วประมาณนี้นะครับ ไปที่คำว่าทั่วไป อ่า ให้รวบรวมอีเมลนะครับ แล้วก็จำกัดนะครับว่าหนึ่งอีเมลจะตอบได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ อ่า แล้วก็กดคำว่าบันทึกนะครับ คราวนี้การตั้งเวลานะครับ มาตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนเสริมนะครับ ถ้าของใครยังไม่มีให้ไปกดติดตั้งส่วนเสริมก่อนนะครับ ไปกดเนาะ ส่วนเสริมก็หาชื่อนี้นะครับ Form Limiter Proud นะครับ อ่า จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า set limit นะครับ set limit นี่คือการตั้งเวลาปิดนะครับ ย้ำนะครับว่าตั้งเวลาปิดนะครับ ก็มา select date and time นะครับ นักศึกษากลุ่มนี้จะต้องสอบวันนี้นะครับ ก็คือวันที่ ห้า August นะครับ ห้า สิงหาคมนะครับก็จิ้มเข้าไป อ่า เวลาปิดระบบต้องการให้ปิดระบบตอน สี่โมงเย็นเป๊ะๆ อย่าลืมเลือก เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม ด้วยนะครับ ก็จิ้มเข้าไป เช่นต้องการให้เลือกให้หยุดตอน สี่ พี เอ็ม เนาะ ดังนั้น สี่จุดศูนย์ศูนย์จุดห้าเก้า เด็กยังส่งได้นะครับ แต่ถ้า สี่จุดศูนย์หนึ่ง ส่งไม่ได้แล้วนะครับ กดเซตเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็ข้อความที่เราจะบอกนักศึกษาที่ส่งไม่ทันเวลานะครับ อย่างเช่น หมดเวลาไปแล้วนะครับ ส่งไม่ทันครับ อ่า ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็กดเซฟ เห็นไหมครับ เนาะ ทวนนะครับว่าเราตั้งเวลาเป็นวันนี้นะวันที่ ห้า เดือน แปด นะครับ เวลา สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็น โอเค กดปิดได้ครับผม คราวนี้เมื่อเราเซตตั้งค่าเวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นอันนี้ของพฤหัสบ่ายเนาะ เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่ารับลิงก์นะครับ คลิกซ้ายรับลิงก์นะครับ กดคัดลอกลิงก์ครับ แล้วก็มาในกลุ่ม Facebook ที่เราเปิดไว้ให้นักศึกษาเข้ามานะครับ อ่า แล้วเราก็มาประกาศแจ้งในนี้เลยนะครับ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นอ่ากด Control V นะครับ เพื่อวาง และคราวนี้เรามาจิ้ม schedule นี้นะครับ เลือกวันก็วันนี้แหละเนาะ วันที่ ห้า นะครับ แล้วเราต้องการให้มันเด้งขึ้นมาตอนกี่โมง เด้งขึ้นมาตอน เราควรจะให้มันล่วงหน้าสัก ห้า นาทีครับ เพราะถ้าเราตั้งว่า สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย มันจะเด้งประมาณ สิบสามจุดศูนย์สอง คือมันจะช้ากว่าปกตินิดนึงดังนั้น ผมก็จะตั้งเป็นที่ สิบสองจุดห้าห้า พี เอ็ม นะครับ สิบสองจุดห้าห้า พี เอ็ม ก็คือก่อนบ่ายโมงไว้ ห้า นาทีนะครับ แล้วก็กดจิ้มปากเข้าไปนะครับ เท่านี้เองครับ มันก็มาอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ เนาะ ที่เราสเก็ตตัวไว้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการจะเซตค่าเวลาใหม่จิ้มตรงนี้นะครับ แต่ แต่อันนี้นี่ผมเอาเวลานี้นะครับ อ่า เท่านี้เองนะครับ เรียบร้อยครับ